ตอนนี้นะครับตะวันกำลังจะฝึ
ต้องจับด้วยต้องจับด้วยต้องจับด้วยต้องจับนี่
กปีนนะครับหน้าผาจำลองนะครับของเด็กนะครับ
เก่งอ่ะ
หุยหุยหุยโอ้โห
ไม่ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้ครับขึ้นได้เลย
ไปได้ไหมครับไปได้ไหมครับ
ขึ้นได้เลยครับ
เด้งดึงเลยมันเด้งดึงเลยว้าว
ถอยกัน
น้องตะวันกำลังจะขับเป็ดไปไหนครับ
อุ้ยพ่อดูนี่
อะไรอ่ะ
มีที่ขึ้นด้วย
ฮะมีอะไรอีกอ่ะโอ้โหแรงมากเลยนะครับ <laughs> ตอนนี้หัวสั่นหัวคอแล้วนะครับหัวสั่นหัวคอแล้วไป
เฮ้ย มีปลาด้วยตะวันมีปลาด้วยสถานีปลา
เฮ้ยต่อไป ขี่ยังไง
พ่อครับ
ขี่ยังไงปลาขี่ยังไงโอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้ขี่ยังไงคะขี่ยังไงคะ
อ๋อดูแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นมีเด็กตื่นเต้นเหนือตา
ไม่ใช่ ขึ้นยังไง ไป
ไปแล้วนะครับกำลัง
ปลา
ปลาจับดีๆ
ขี่ครับ
ครับเอาเต้น
ไปหูหูหัวสั่นหัวคอเลยครับหูหู โอ้โหสนุกไหมครับ
อ๋อ
ไปต่อไปต่อไปต่อไหนดิ
นี่ต่อไปอะไร เฮ้ย
ไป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 
ไปเข้ารูดีกว่า
โอ้โหน้องๆไปอีกแล้วครับนี่เลยของเล่นอันใหม่ที่แม่มิ้มบอกนะครับตอนแรกยังไม่มีเลยนะครับ
เฮ้ย อุ้ยหมา ทำยินดีเข้าสู่น้องตะวันอันลาครับ
เย้วันนี้น้องตะวันอยู่ที่ไหนคะ
จานาคาเฟ่ครับ
ไปตะวันจะพาไปดูอะไรบ้างพาไปดูเลยครับ
นะ
ไหนครับมีอะไรบ้างครับ
ใช่ไหม
ไม่ใส่ก็ได้มา
อุ้ยบรรยากาศดีมากเลยน้องๆข้างในจนาคาเฟ่
ตะวันจะไปไหนบ้างครับ
อยาก
วันนี้นะคะ
ใส่แมสครับ
แดดไม่ออกนะคะเรามาเย็นๆนะคะข้างๆเป็นทุ่งนาโห
เรา ไป
ไม่อยาก
น้องๆดูสิ
เล่นนะแทมโพลีนอ่ะ
มีเครื่องเล่นเยอะมากเลยเดี๋ยวแม่มิ้มพาไปดูนะ
อยากเล่นแทมโพลีนอ่ะ
น้องๆดู
เราเข้าไปรีวิวข้างในก่อนไหมครับแล้วเราออกมาเล่น
เฮ้ยน้องตะวันอันนี้เรียกอะไรคะเนี่ย
ไม่อยากเล่นแทมโพลีนอ่ะ
แทมมารีนใช่ไหม
โอเคครับไป
น้องตะวันเจอแทมมารีนแล้วครับทุกคนเอาไปเอาเลยขึ้นไปเลยค่ะขึ้นไปได้ เอาขึ้นไปได้ลูกขึ้นไปได้เลยค่ะ
ถอดรองเท้าด้วยนะ
นานเพื่อนบอกว่าต้องถอดรองเท้าด้วยนะอ่ะถอดรองเท้าก่อน
ไปเข้าไปครับ เข้าไหมหรือว่าเราจะ ไปรีวิวกัน
ถอดรองเท้าก่อนต้องการนะครับตามหามานานก็คือแทมมารีนนั่นเองนะครับอยากเล่นมากนะครับ
ไปเดินไปครับ
ไปเลยครับที่ปล่อยพลังของเด็กๆนะครับมาแล้วมีเพื่อนๆด้วย ไปเลยครับเด้งเลยครับ อ่ะเด้งเด้งเด้ง อ่ะเด้งเด้งเด้งโห เฮ้ยระวังเหยียบกันลูกระวังเหยียบกันนะครับแทมมารีนมันก็จะอันตรายนิดนึงถ้ามีคนเยอะนะครับน้องๆ สนุกไหมครับ
ไปสวรรค์หรือเปล่าเนี่ย
โอ้
กระโดดเลยครับพี่ตะวัน
เป็นสวรรค์เลยอะครับ
ไปอวกาศ
โอ้โห หุยสรุปเราอยู่บนสวรรค์หรืออวกาศครับ
แต่ว่าสไลเดอร์ไหมครับ
โอ้ไปไหมครับสนุกไหมลูกตอนนี้มีเครื่องเล่นด้วยเอา
เอ้ย
ดูสิ มีสไลเดอร์ด้วยนะมีชิงช้าแล้วมีที่ปีนป่ายด้วยนะคะพาเพื่อนๆไปดูอะไร
No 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 no
ไปเดิน
ไป
อยากเล่นของเล่นใหม่อ่ะ
ไปสิไปลุยกันเลย
กับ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 กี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 
เป็ดเป็ดเป็ด
ไปแล้วนะครับอากาศดีมากเลยเฮ้ยน้องตะวันนี่คืออะไรเนี่ยรู้จักไหมคะเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกอะไรเนี่ย
พอเล่นกับมัน
เอาแล้วนะครับเกิดการเล่นกันแล้วนะครับ
ต่อสู้กันโอ้โห
อุ้ย โอ้ อันนี้เรียกอะไร อ่ะหมากระโดกใช่ไหม
หมากระโดดมองที่หน้าแม่
สมัยก่อนเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเขาเล่นกันสนุกมากเลยนะหมากระโดกเนี่ยโอ้โห คนที่น้ำหนักมากจะเป็นคนดึงคนตัวเล็กขึ้นนะสนุกไหมครับตะวัน
โอเคไปอย่างที่สองกัน
ไป let's go นี่รังนกเลยเนี่ยหุย อันนี้เอาไว้ถ่ายรูปนะน้องๆสวยมากเลยดูสิบรรยากาศดี
ถ่ายรูปเลย
ว้าว ตะวันสนุกไหมคะ โอ้โห มันสวยมากเลยนะน้องๆบรรยากาศข้างนอกทุกคน
ตะวันไปขี่หมากัน
ดูสิ มีหมาน้อยด้วยอ่ะ
คนละ
มีมอเตอร์ไซค์ด้วยไหนน้องตะวันวิ่งไปไหนแล้ววะ
มันเอาตอนนี้คุณพ่อ
ก็ได้มา
ตะวันดูมั่งแว่
ขี่บนน้องหมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
เอ้ยหมาไม่ได้
โอ้โหของน้องหมาของตะวันสีอะไรอะครับเนี่ย โห น้องหมาตาดำหนึ่งข้างเราจะพาเพื่อนๆมาดูอะไรครับ
ไป
ของเล่น
ของเล่นใหม่นะครับเรามาหลายครั้งแล้วแต่วันนี้เราเห็นนะครับว่ามีของเล่นใหม่มาอีกแล้ว
กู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 
ไปดูกันว่าแนว adventure ถึงที่นี่จะมีอะไรใหม่กันน้องๆ
กาบกาบกาบ นี่
ตามไปเลยในระหว่างทางก็จะมีให้อาหารปลาด้วย
เก่งเก่งเก่ง
ตามน้องตะวันไปกันเลย นี่นะครับบ่อปลานะครับมี
เขาอ่านว่าอะไร
ชิงช้าสวรรค์เหรออะไรเนี่ยหมุนๆเนี่ยกังหันลม
มาดูนี่ตะวัน
นะคะน้องๆแต่ต้องระวังตกน้ำนะคะต้องมีผู้
ไม่อยากเล่นแล้ว
โอเค
ปกครองมาด้วย
มันมีปลาไหมโอ้ยมันขุ่นจังเลยว้าย ปลา
เห็นไหมปะ
ไหนดู อุ้ยปลา
มันขุ่นตะวันหยุดก่อนครับ
ไปเราจะพาไปดูของเล่นใหม่กัน
จอร์จ
วันนี้เราจะมารีวิวของเล่นใหม่กันนะครับ
กาบกาบกาบ
ไปเลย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 อยู่กลางสนามหญ้านะครับของเล่นใหม่
เอเวนเจอร์ครับ
ลานครับ
เอเวนเจอร์ด่านแรกหนึ่ง
adventure ด่านแรก
สอง
ไปแล้วนะครับฝึกการทรงตัวนะครับ น้องตะวันจะทำได้หรือไม่3 4ว้ายหล่นลงมาเลย หุยพ่อไม่ตกเลยตะวันมั่งตะวันมั่ง ไปแล้วหนึ่ง เดินลงมาสอง
น้องหมา
น้องมีน้องหมาด้วยเหรอตะวันครับถ้าตะวันไม่อยากตกต้องกางแขนออกเป็นการทรงตัวลูก นั่นแหละอย่างนั้นแหละหนึ่ง ไปต่อไปต่อเลยค่ะ
แขนครับพี่ตะวัน
กางแขนฮึบ
ตะวันดูอย่างนี้กางแขน
ฮึบ ฮึบ
กางแขนอย่างนี้
ไปฮึบฮึบไปจะทำได้ไหมจะทำได้ไหม
จะทำได้ไหม
ทำได้หรือเปล่าจะทำได้ไหม
ฮะ
ทำได้หรือเปล่ามาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆครับ โอ้โหเป็นการฝึกการทรงตัวนะครับน้องๆ
เก่งมาก
อยู่ที่จนาคาเฟ่นะครับตอนนี้บรรยากาศดีมากนะครับ ไม่ร้อนเลยเรามาตอนเย็นนะครับน้องๆดูสิได้ฝึกการทรงตัวแบบนี้ตกลงไปก็ไม่เจ็บครับเพราะมันเป็นสนามหญ้า
ขอให้อย่าให้รอด
อย่าให้รอดเลยเหรอ
ให้รอด
ไปเรื่อยๆน้องตะวันจะสามารถไปถึงอันสุดท้ายได้ไหมครับ ดูนะครับเป้าหมายยังอีกยาวไกลนะครับโอ้โห อีกไกลมากเลยนะครับน้องตะวันจะทำได้ไหมครับที่จะไม่ตกเลยนะครับดูต่อไปนะครับ
เพราะอันไหนที่มันขยับอ่ะ
ไม่มีครับไม่มีขยับแล้ว
โอ้โหตอนนี้ลมแรงด้วยบรรยากาศดีมากเลยน้องๆมาเลยครับตะวันต้องกางแขนครับถ้าตะวันไม่อยากตกครับกางแขนไว้กว้างๆครับ มาครับกำลังจะสำเร็จแล้วนะครับ
อย่าสาม
เหลืออีก3วันสุดท้ายนะครับ
รู้ด้วยว่าสามารถ
อุ้ยเหลืออีก3วันสุดท้ายโอเคหนึ่ง อะไรหนึ่งอันสุดท้ายหนึ่งอันสุดท้าย เย้เย้ สุดยอดมากเลย
เอา
อุ้ยอุ้ยพ่อกำลังสอนน้องตะวันปีนแล้วครับ โอ้โห
เอาเหยียบ
ทำได้ไหมทำได้ไหม
เอาขึ้นเอาขาขึ้นเอามือจับไปเรื่อยๆ
ทำได้ไหมครับ ฮึบ ฮึบโอ้โห
อย่างนั้นนะเอามือจับอีก
สำเร็จหรือไม่
มือนี้ขึ้นไป
เด็กขี้กลัวของเรานะครับตะวันกำลังจะฝึ
เนี่ย นี่เขาจะบอกให้ครับต้องจับด้วยต้องจับด้วยต้องจับด้วยต้องจับนี่
กปีนนะครับหน้าผาจำลองนะครับของเด็กนะครับ
เก่งอ่ะ
หุยหุยหุยโอ้โหตะวันมีเสียงไก่ด้วย
ขึ้นได้เพราะมันสกปรกนะ ไป
เพราะเขาอยาก
เฮ้ยเฮ้ยมันมีกระโดดพี่กระโดด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดูดูต่อไปนะครับสถานีต่อไป
เอาขาเหยียบนี่เอาขาเหยียบเอาขาเหยียบนี่เอาขาเหยียบไม่ใช่เอาขาเหยียบนี่ไม่ใช่เอาขาเหยียบนี่เอาขาเหยียบ
มันเด้งดึงไหมอ่ะมันเด้งดึงไหม เด้งดึงเลยมันเด้งดึงเลยว้าว
เอา
น้องตะวันกำลังจะขับเป็ดไปไหนครับ
อุ้ยพ่อดูนี่
อะไรอ่ะ
มีที่ขึ้นด้วย
ฮะ มีอะไรอีกอ่ะโอ้โหแรงมากเลยนะครับ <laughs> ตอนนี้หัวสั่นหัวคอแล้วนะครับหัวสั่นหัวคอแล้วไป
เฮ้ย มีปลาด้วยตะวันมีปลาด้วยสถานีปลา
เฮ้ยต่อไป ขี่ยังไง
พ่อครับ
ขี่ยังไงปลาขี่ยังไงโอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้ขี่ยังไงคะขี่ยังไงคะ
อ๋อดูแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นมีเด็กตื่นเต้นหนึ่งตา
ไม่ใช่ ไป
ไปแล้วนะครับกำลัง
ปลา
ปลาจับดีๆ
ขี่ครับ
ครับเอาเต้น
ไปหูหูหัวสั่นหัวคอเลยครับหูหู โอ้โหสนุกไหมครับ
อ๋อ อ๋อ
ไปต่อไปต่อไปต่อไหนดิ
สถานีต่อไปอะไร เฮ้ย
ไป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 
ไปเข้ารูดีกว่า
โอ้โหน้องๆไปอีกแล้วครับนี่เลยของเล่นอันใหม่ที่แม่มิ้มบอกนะครับตอนแรกยังไม่มีเลยนะคะลองขึ้นของเล่นเครื่องเล่นอันใหม่แล้วนะครับ
เฮ้ย อุ้ยหมา
ขึ้นหนึ่งถูกแล้วถูกแล้วแล้วตอนขึ้นมาเหยียบนี่แล้วเหยียบนี่ไปเรื่อยๆ
ผมมันอลังการมากเลยนะครับ อันนี้จะฝึกอะไรครับพ่อ
ฝึกเข้ารูครับฝึกเข้ารูแล้วเหยียบไปเรื่อยๆเหยียบขึ้นไปเรื่อยๆ
ก็จะ
ฝึกเข้ารูนะครับพ่อบอกฝึกเข้ารู
เฮ้ย มานี่เหยียบตรงนี้ครับเหยียบตรงนี้อ้าวมุดลงไป
ฝึกเข้ารูนี่เป็นการดูว่าทักษะการทรงตัวใช่ไหมครับ
มุดลงไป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  ทักษะการทรงตัว
โอ้โหเข้ามาเลยนะน้องตะวัน
มือนึงจับนี้แล้วขาเหยียบ
ดูสิ
มือจับ
ดูฝึกกล้ามเนื้อครับฝึกกล้ามเนื้อมัดใหญ่ดูสิ
ขาเหยียบ ขาเหยียบ แล้วก็ขาเหยียบ
จะไปได้ไหมว้าว
ไปเรื่อยๆ เอามือนึงจับข้างบนก่อนนะมือนึงจับข้างบน
โอ้ยตะวัน จับดิจับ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 ไว้นะครับลูก
ไม่เดี๋ยวอย่าเพิ่งขึ้นพอ
มันจะตกไหมอ่ะ
ขายืนขึ้นนี่แล้วอีกมือนึงจับนี่
ตะวันสู้สู้
แล้วเอามือ
ตะวันสู้สู้
ขาเหยียบมาแล้วมือนึงก็จับนี่
เอาแล้วนะครับ
เอามือจับ
พ่อครับพ่อ
โอเคพ่อดูอยู่ครับ
พ่อครับพ่อครับตะวัน
ไปแล้วครับ
ขาเหยียบ
ตก
ไม่ตกครับ
ไปแล้วนะครับ
พอจุดก่อนเอามือนี้ขึ้นมานี่เอามือมาทีนี้เอามือมา
ไปแล้วครับ
จะเอ๊ะ
โอเคไปเหยียบไปเรื่อย
มาแล้วนะครับ
พ่อครับอุ้มหน่อย
ๆไม่โอเคเราขาเหยียบขาเหยียบ ขาลงมาเดี๋ยวเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
ภารกิจนี้ ล้มเหลวอีกแล้วครับอะไรอ่ะตะวันไปเฮ้ยนั่นคืออะไรอ่ะเฮ้ยพ่อเล่นก่อนแล้วน่ะ เฮ้ยเฮ้ยนั่งคนละข้างนั่งคนละข้าง ว้าวอุ้ย
ครับแล้วก็
นี่มันคือ
พอแล้ว
อะไรนะเด้งดึงนะ
เด้งหนึ่งมันสบายดี
พอแล้วพอแล้ว
โอเคลง
เด้งดึงเด้งดึงไปไหนลูกไปไหนต่อคะ
สถานี
เขาขึ้นเขา
อุ้ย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 เราจะสไลเดอร์ลงมาใช่ไหมน้องๆดูนะ
น้ำ
สไลเดอร์ลงมาก็ไม่เจ็บ เป็นอะไรอ่ะ
น้ำครับ
เป็นน้ำครับ ไปไหนต่อครับตะวัน
ไปดูกวางครับสถานีกวางครับตะวัน
โอ้โหไปแล้วครับไปแล้วครับ สนุกมากเลยเหรอครับอันเนี้ยชอบมากเลยเหรอครับ
ครับ
มันเป็นยังไงครับความรู้สึกอะครับ รู้สึกยังไงครับ โหโห
เอาไปติดที่บ้านเราไหม
อยากได้ไหมครับ
เอา
ต่อไปตะวันกับคุณพ่อ
เด้งหนึ่งบอกกัน
จะพาน้องๆไปดูกวาง
ตะวัน ไปครับต่อไป
ที่นี่มีกวางด้วยเอ้าไม่ไปครับไม่ไปครับกำลัง
เราจะไปดูกวางครับ
ติดใจ ติดใจอะไรอะลูก ติดใจอะไรครับเนี่ย ติดใจมากเลยเหรอเดี๋ยวคุณแม่ซื้อให้ไหมครับ
จะ
ชอบไหมครับ
สี ส้ม
สนุกไหม <laughs> มันเด้งหนึ่งหนึ่งนี่คือตัวอะไรอะลูก
หมา
หมาร้องไงคะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพ่อเอาตัวนู้นแล้วไปเลยนะครับเมื่อตะวันเห็นพ่อนะครับ
อะไรอ่ะ
ตะวันจะเอาบ้างนะครับตะวันจะขึ้นบ้างนะครับ
ขึ้น
อันนี้ตัวอะไรครับหูหู
โอ้ โห
หู
ตัวอะไรบอกก่อนเร็ว
หัวสั่นหัวคอเลยนะครับในขณะที่น้องตะวันกำลังเล่นหมาอยู่ก็มีกวางเดินอยู่ข้างหลังด้วยนะน้องๆเราให้อาหารกวางได้ด้วยเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปซื้ออาหารกันด้วยเต่ามาใหม่ดู
ไปครับที่นี่มีเต่า
ไหน พ่อเขามากินอะไรอ่ะ
อ้าว ไหน
เฮ้ยแต่ว่ามีหัวเต่าด้วย
โอ้ยดูชีน้องเต่
พ่อมากินอะไรอ่ะ
นู่นมีสองตัว
า ไหนไหนไหน
พ่อมากินอะไรอ่ะ
อะไร
อีกตัวหนึ่งอยู่ในป่า
มากินอะไรอ่ะ
ไม่เต่ามันจะกินอาหารตรงนี้แหละมันจะกินไอ้แครอทไงมันจะกินแครอทที่
มะละกอนะน้องๆดูเขามองดูเขามองดูเต่ามอง
ไปเราไปซื้ออาหารกัน
ไปเราไปซื้ออาหารกันตะวัน
ไปขึ้นเหยียบนี่
โอ้
ตอนนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
น่ากลัวเกินไป
<laughs> สนุกนะครับ ไปแล้วครับยอมแพ้นะครับต่อโชคชะตา
ไปดูหน่อยครับ ไปโอเคไป let's go
ไปซื้ออาหารมาให้น้องกวางดีกว่า
เฮ้ยตะวัน
เด็กๆเยอะมากเลยแล้วก็บรรยากาศดีมากน้องๆเดี๋ยวแม่มิ้มอยากให้ดูนะคะมีทุ่งนาแบบนี้ สนุกมากต้องมาตอนเย็นๆนะคะ จะไม่ร้อนเลยมีไก่ ด้วย
เดี๋ยวบอกก่อน
แล้วก็มีเครื่องเล่นเนี่ยสนามตรงเนี้ยเสียดายวันนี้นะน้องๆฝนตกก็เลยเปียกถ้าเกิดว่าไม่เปียกเราก็สไลเดอร์ลงมาได้เลยนี่
พ่อจะมี
แม่กำลังเจอเด็กคนหนึ่งที่กำลังจะพิชิตยอดเขาแล้วครับ ไปแล้วครับ น้องตะวันครับถ้าพิชิตยอดเขาเป็นยังไงเหรอครับ
ตะวันดูไก่กันปะ
พ่อครับรอตักเล่นอีกอ่ะ
เอาสิครับไป
ไม่ เราไปดูไก่ก่อนไหมดูไก่แล้วค่อยกลับมาเล่นครับ
แต่ว่าตะวันเล่นเป็นอันเดียวครับติดใจก็เลยกลับมาเล่นอีก
โอ้
เล่นคล่องมากเลยนะครับตอนนี้โอ้โหความเร็วเริ่มขึ้นแววแววแวว
ความเร็วจะเร็ว
ความเร็ว เพิ่มขึ้นก็ทำให้เราตกเราต้องใช้ความเร็วที่ช้าลงครับน้องตะวัน ไปเลยไปเลยไปไป หุยน้องตะวันไปได้ไหมครับไปได้ไหมครับ
ความเร็ว ความเร็ว
ไปแล้วนะครับดูนะครับข้างหน้าเหลืออีกเท่าไหร่นะครับ
ความเร็วแล้ว
หนทางยังอีกยาวไกลไปไป
ความเร็ว
ความเร็ว ต้องกางแขนไหมครับต้องกางแขนนะครับถึงจะ
ความเร็ว ความ
ไม่ร่วงลงมาว้ยว้ยเกือบไปแล้วอ่ะ
ความเร็ว
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
ความเร็ว
เร่งความเร็วอีกได้ไหมครับ
ความเร็ว
ฮึบ
ความเร็ว
ฮึบว้าวที่ไหนครับ
jana cafe ครับ
ว้าวบรรยากาศดีไหม
หน้ามาหน้ามาตะวัน
จะกันครับ
ครับ สนุกมากไหมครับ
สนุกครับมาก
โอ้ยมีเครื่องเล่นเยอะเลยใช่ไหมครับ ตะวันจะให้แนะนำให้เพื่อนๆมาที่นี่ไหมครับ เราก็ต้องล้างมือนะครับเอาตะวันเข้าไปล้างมือตรงนี้ลูกเปิดก๊อกตรงนี้ค่ะ ไปครับล้างมือได้แล้วค่ะ
แรก
ล้างก่อนล้างก่อนแล้วก็ล้างมือครับล้างก่อนล้างมือก่อนครับ
ล้างมือกันค่ะ ล้างมือเลย เล่นของเล่นเสร็จทุกครั้งต้องล้าง
อีอะไรอ่ะ
พ่อจะล้างรองเท้า
มือนะคะ ที่นี่ก็มีก๊อกล้างมือให้ด้วยชิงช้า เอาเลย ไปเลย3 4ไป ไป
จะพูดว่าต้องทำแรงเลย
ไป อย่างนั้นเหรออย่างนั้นเหรอเอามา ชิว ว้าว
พ่อ
ว้าว